มีคำถามมาว่าสถานประกอบการหนึ่งนะครับมีจปเทคนิค มีจปเทคนิคขั้นสูง แล้วก็มีจปวิชาชีพด้วย รวมกันในสถานประกอบการนั้นนะครับคำถามก็คือจปวิชาชีพเนี่ยต้องส่งรายงานจปทุก 6 เดือนอยู่แล้ว แล้วจปเทคนิคกับเทคนิคขั้นสูงที่อยู่ในสถานประกอบการเดียวกันเนี่ยจำเป็นต้องส่งรายงานด้วยไหมคำตอบก็คือจำเป็นต้องส่งครับ เพราะอะไร เพราะกฎหมายบอกว่าต้องส่ง เอ้าจปวิชาชีพเขาส่งรายงานไปแล้ว แล้วเทคนิคกับเทคนิคขั้นสูงจะไปส่งรายงานยังไงล่ะ รายงานมันจะไม่ซ้ำซ้อนกันหรือนะครับ ไปดูข้อกฎหมายกันนะครับ กฎหมายระบุไว้ชัดเจนนะครับ ว่าจปโดยหน้าที่เฉพาะเนี่ยนะครับ เช่นจปเทคนิค เทคนิคขั้นสูงหรือวิชาชีพเนี่ยต้องส่งรายงานจปตามแบบที่สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกำหนดนะทุกๆ 6 เดือนนะครับ ตามปีปฏิทินนะเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยนะครับ เทคนิคเทคนิคขั้นสูงวิชาชีพที่ได้รับการแต่งตั้ง มีเลขทะเบียนจปนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในสถานประกอบการกี่คนก็แล้วแต่สถานประกอบการเดียวกันนะครับ ท่านก็ต้องส่งรายงานจปตามกฎหมายนะครับ ไม่ส่งได้ไหม ไม่ส่งก็ถือว่าผิดกฎหมายนะครับงั้นสถานประกอบการบางที่นะครับ บางที่เขาก็มีจปวคนเดียว เพราะจปวก็ดูแลได้ 100 คนขึ้นไปอยู่แล้วเนาะนะครับ แต่บางที่เขาก็อาจจะมีจปเทคนิค หรือจปเทคนิคขั้นสูงด้วยนะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะเป็นทีมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยนะครับ บางที่เขาทำดีกว่ากฎหมายเนาะทำดีกว่ากฎหมายเขาก็จ้างจปหลายคนนะครับ เพราะฉะนั้นจปแต่ละคนที่ขึ้นทะเบียนนะครับ ถ้าอิงตามกฎหมายนะครับ ท่านก็ต้องส่งรายงานจปทุกคนนะครับจปโดยหน้าที่เฉพาะนะ ท่านก็ต้องส่งรายงานจปทุกคน ถึงแม้ท่านจะอยู่ในสถานประกอบการเดียวกันก็ตามนะครับ ยกเว้นแต่ว่า ท่านมีทีมงานด้านความปลอดภัยนะผมเรียกว่าsafety staff แล้วกันเนาะบางทีอาจจะไม่ต้องขึ้นทะเบียนนะไม่ต้องขึ้นทะเบียนก็คือมีจปวิชาชีพแล้ว1คนนะท่านอาจจะจ้างจปเทคนิคหรือเทคนิคขั้นสูงมาอีก5คนก็แล้วแต่นะครับทำงานในสถานประกอบการเดียวกันนะครับแต่ไม่ต้องขึ้นทะเบียนถ้าไม่ขึ้นทะเบียนก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับไม่ได้ผิดอะไรเพราะท่านมีจปวิชาชีพอยู่แล้วมัน cover อยู่แล้วนะครับ100คนขึ้นไปอ้าวแล้วจปเทคนิคที่จ้างมาเพิ่มล่ะถ้าไม่ขึ้นทะเบียนจะให้เขาเป็นอะไรก็เป็น staff เป็น safety staff ก็ได้นะครับหรือว่าผู้ปฏิบัติงานด้านความปลอดภัยก็ได้ถ้าเจ้าตัวเขายินยอมนะถ้าเจ้าตัวเขายินยอมนะครับถ้าเขาคิดว่าเขาไม่เสียโอกาสอะไรนะครับแต่บางคนเขาก็ไม่โอเคนะเพราะว่าถ้าเขาไม่ขึ้นทะเบียนเนี่ยนะโอกาสที่เขาจะพัฒนาตัวเองไปเป็นเทคนิคขั้นสูงหรือวิชาชีพในอนาคตเนี่ยมันก็จะเสียเวลาตรงนั้นไปนะครับเพราะฉะนั้นสถานประกอบการที่มีจปโดยหน้าที่เฉพาะนะครับที่ขึ้นทะเบียน นะทำงานในสถานประกอบการเดียวกัน ต้องส่งรายงานจปทุกคน นะครับนะยกเว้นท่านไม่ได้ขึ้นทะเบียน ท่านก็เป็นบุคลากรท่านก็เป็น ผู้ปฏิบัติงานด้านความปลอดภัยไปนะครับ เป็นผู้ช่วยจปอะไรประมาณนี้หรือว่าเป็นผู้ช่วยหน่วยงานความปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่ขึ้นทะเบียนเป็นจป โดยหน้าที่เฉพาะเนี่ย ต้องส่งรายงานกันทุกคน สวัสดีครับ